ย้อนกลับไปเมื่อ 10 ปีที่แล้วแกเป็นสโตรกครั้งแรก จู่ๆก็ล้มนะครับ แล้วลุกไม่ขึ้นอีกเลย นอนติดเตียง ทุกครั้งที่มันมีเรื่องติดเตียงหรือเส้นเลือดในสมองตีบซ้ำอ่ะ สมองจะเสียเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น จากที่ดูมีสติสมบูรณ์ จะกลายเป็นเด็กลงเด็กลงเด็กลงในเรื่องที่เคยทำได้ก็ต้องสอนใหม่นะเข้าห้องน้ำต้องกดชักโครกนะ เหมือนสอนเด็กคนนึงให้รู้ว่าจะต้องจัดการเรื่องพื้นฐานนั้นเหมือนความทรงจำถูกลบหมดนะต้องมานั่งใส่ใหม่ว่าชีวิตต้องทำยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ย เห็นสภาพแกแล้วมาปล่อยแบบทิ้งขว้างคงไม่ได้ละดูแล้วคือยัง อยู่คนเดียวคงเอาตัวไม่รอดก็ต้องยังไงก็ต้องทำกายภาพแบบนี้ให้แกไปเรื่อยๆเพื่อเลี้ยงสภาพไว้ นี่จับ พี่ชัยนะครับ อายุปีนี้ก็ 47 แล้วครับผม ตื่นมาก็มาปลุกแม่ให้ลุกขึ้นมา แล้วก็ให้เข้าห้องน้ำแล้วก็จัดการให้แกเปลี่ยนเสื้อผ้าที่มันเลอะฉี่ตอนกลางคืน ยืนขึ้นดิ ยืนขึ้น นี่ แล้วก็เก็บที่นอนเก็บอะไรทั้งหลาย ที่มันเลอะฉี่ตอนคืนไปซักอะครับผม จากนั้นก็เวลาเตรียมอาหารเช้าแล้วหุงข้าว แต่ว่ามันจะมีความยุ่งยากอยู่นิดนึงก็คือเขาไม่มีฟันนะครับ ทุกอย่างเราต้องแบบหั่นเล็กทุกอย่างไอ้เนี้ย พอหุงข้าวเสร็จปั๊บมันก็จะเตรียมกับข้าวเสร็จแบบพอดีครับ คือแกต้องกินของที่เละก็เลยต้อง ตุ๋นต่อช่วงเวลาตุ๋นก็คือช่วงเวลาจับแกมาออกแรงตอนเช้าทำกายภาพ ถ้าเป็นเบสิกคือตอนแรกก็จับยืนก่อนเพราะว่ายืนมันจะดูว่าแกมีปัญหาเรื่องเจ็บขาไหมถ้าวันไหนแกเจ็บขาก็ดูออกตอนยืนว่าแกจะยืนแบบแปลกๆอะไรเงี้ย
ตรงดิ ปลายเท้าเท่ากันดิ ปลายเท้าเท่า
จับฝึกยกขาเพราะว่าแก ไม่ค่อยกล้ายกขาเวลาออกจากบ้านต้องเดินเข้าบันไดเนี่ยมันต้องซ้อมเวลาไปหาหมอจะได้พาเขาไปได้ สองช้าช้าช้า นั่นแหละช้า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 แบบนี้ละแล้วก็จับปั่นจักรยานจับออกแรงไว้เพราะว่า คนเป็นสโตรกอะครับถ้าให้อยู่นิ่งๆเดี๋ยวกล้ามเนื้อมันจะลีบยิ่งตอนนี้อายุแกมาเกือบ80แล้วกล้ามเนื้อเริ่มไปหมดแล้วครับถ้าให้ปล่อยนอนเฉยๆนี่คืออีกสักพักหนึ่งก็จะเดี๋ยวก็จะถอยหลังไปติดเตียงอีกเดี๋ยวเหนื่อยอีก
แปด 9
ดูแลแบบผู้ชายมันจะไม่เหมือนผู้หญิงดูแลนะคือในสังคมไทยส่วนใหญ่เราจะให้ลูกผู้หญิงเป็นคนดูแลพ่อแม่ใช่ไหมครับแต่ว่าด้วยความเป็นผู้ชายดูแลมันก็จะดูมีความ hard ความกระด้างบางอย่างที่คนข้างนอกเขาไม่เข้าใจอ่ะ
ช้าเหมือนเดิม แบบนี้ล้มเข้าใจไหมอย่ายกก่อนดิ ใส่เท้าขยับเท้าก่อน สองช้า
ผมทำกายภาพแรกๆให้แม่แบบเนี้ยโดนชาวบ้านด่าทำไมต้องบังคับแม่ทำไมต้อง ทรมานแกทั้งวันคือมันเรื่องต้องทำอ่ะ
ห้าช้า
แล้วแกก็หายติดเตียงมาอะไรอย่างเงี้ยด้วยเลี้ยงแบบผู้ชายอ่ะคือชีวิตมันต้องสู้มันต้องแบบต้องพยายามอะไรอย่างเงี้ย
ปั่นไปตัวชอบไหลถอยก้นไป ปั่นไปตัวชอบไหลมาเรื่อยๆนะ
เราก็ต้องใช้ชีวิตของเราเพื่อให้อีกคนนึงเขาอยู่แบบมีความสุขนะครับสำหรับผมคือผมไม่ต้องการเห็นแม่ผมติดเตียง จริงผมจบมาทางภาพถ่ายและการพิมพ์ของจุฬาแหละครับเป็นคนที่ค้นหาชีวิตมากกว่าค้นหาไปเรื่อย ทำงานประจำอยู่10 กว่าปีแล้วก็มีโอกาสได้หายไปอินเดียเกือบ10 ปี ช่วงนั้นก็เดี๋ยวบินมาเดี๋ยวบินไปบินมาเดี๋ยวบินไปช่วงนั้นยังปล่อยได้ยังแข็งแรงอยู่ครับจนมารอบสุดท้ายอ่ะได้ไปเรียนถ่ายภาพที่อินเดียนี่แหละตามที่เคยอยากเรียนอยู่ปีหนึ่งกลับมาบ้านแกก็เป็นสโตรกต้อนรับเลย กลับมานี่ก็แบบพลิกต้องมาเปลี่ยนโหมดชีวิตทันทีเลยคงไม่ต้องไปไหนละ จริงผมอยากเป็นนักท่องเที่ยว
อยากตื่นตีสี่ไปถ่ายรูปชีวิตตลาดตอนเช้าอยู่แบบนี้มันทำไม่ได้เหมือนคำแรกผมเป็นนักค้นหาชีวิตอะมีอะไรแปลกๆผมอยากไปทำอยากไปมองเห็นอยากไปเห็นอะไรที่มันเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยความฝันผมอยากเห็นอะไรที่มันกว้างๆบนโลกใบนี้เลยใช้ชีวิตแบบเดินทางจริงๆแบบมีโอกาสไหนก็ไปหมด ออกมาได้ยัง ตอนนี้ก็ความฝันพับใส่กระเป๋าไว้ก่อนแล้วก็มาทำเรื่องตรงหน้าก่อนอะไรเงี้ยคือมันก็ตามวัยชีวิตอะมันเป็นเรื่องความไม่แน่นอนอะก็ต้องทำใจว่าถึงเวลาบางช่วงเราก็ต้องกลับมาซ่อมบางอย่างที่เรา ละเลยไปอะ ความที่ผมโตมาแบบคนไทยคือแม่ฝากเลี้ยงกับครอบครัวไทยอะไรเงี้ยแล้วแม่ก็อยู่กับครอบครัวจีนอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นพออยู่ด้วยกันมันมีคอนฟ lict บางอย่างที่แบบคนไทยกับคนจีนวิธีเลี้ยงมันจะต่างกันไงเพราะฉะนั้นมันจะมีแบบความขัดแย้ง ฝังอยู่ มันก็ต้องปล่อยวางเรื่องอดีตเพราะเห็นสภาพแกแล้วก็คงมาปล่อยแกอยู่มาปล่อยแบบทิ้งขว้างคงไม่ได้ละดูแล้วคือยังอยู่คนเดียวคงเอาตัวไม่รอดก็ต้องปล่อยวางเรื่องเก่าๆก็มานั่งจัดการกันใหม่ว่าเหมือนสอนเด็กคือต้องมาจัดการกันแบบว่าต้องทำเช้ามาต้องทำอะไรต้องทำอะไรเงี้ยให้แกมีชีวิตเป็นระบบมากขึ้นอ่ะก็ มองไปเราเหมือนกับสภาพไปเลี้ยงเด็กคนหนึ่งอ่ะ
นั่นแหละยืนไว้นะ
แต่ที่พลิกมากสุดคือช่วงที่ต้องเฝ้าแม่เมื่อ10 ปีที่แล้วคือเรากลายเป็นคนที่ไม่สามารถออกจากบ้านได้เลยในช่วงแรกๆอะไรเงี้ย ชีวิตมันก็เริ่มไปทำงานออนไลน์หางานอะไรที่แบบฉันอยู่กับบ้านได้อะไรอย่างเงี้ย ทำหลายอย่างครับขายของออนไลน์ก็ทำ photo stock ก็ทำมีใครมาให้ช่วยอะไรก็ช่วยแต่ว่าของเงื่อนไขเราออกจากบ้านยากนะทำงานอยู่กับบ้านทีมันก็เครียดนะ ผมเสียทักษะอะไรบางอย่างไปพอสมควรนะเช่นทักษะการเข้าสังคมทักษะการพบปะผู้คน มันเหมือนใช้ชีวิตแค่สองคนแล้วไม่ได้ทำงานไม่ได้เจอใครไม่ได้อะไรเท่าไหร่เนี่ยแหละ ผมมีความรู้สึกว่าผมเป็นดาวฤกษ์นะอยู่บนฟ้าก็อยู่ตรงนั้นแหละ แต่ไม่มีใครอยู่รอบข้าง เราอะยังอยู่ในสายตาคนอื่นแต่ว่าเราอะแต่รอบข้างเราแบบเงียบกริบเลยอย่างเงี้ย ถ้ามองในสายตาจากคนข้างนอกก็อาจจะมองว่าเราเริ่ม ไร้ตัวตนแล้วก็ได้ก็คือเราแบบเริ่มเงียบหายไปเลยอะไรเงี้ย มีช่วงหนึ่งผมไปซึมเศร้าเลยนะ แต่เรื่องเงินก็ตามสภาพก็ต้องเอาตัวรอดกันไป แล้วจอมาช่วงหลังๆเนี่ยก็เริ่มศึกษาเรื่องนวดขึ้นก็รู้สึกว่ามันมีทางออกมากขึ้นมีจ็อบอะไรบางที่เรา กำหนดเวลางานได้มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็เริ่มทำงานนวดมากขึ้น อยู่กับปัจจุบันมีอะไรเกิดขึ้นก็ต้องยอมรับและเดินหน้าไปตอนแม่ผมติดเตียงช่วงแรกอ่ะดื้อที่สุดอะไรก็ไม่ฟังอะไรอย่างเงี้ยเราก็มีหน้าที่ต้องทำอ่ะ10 ปีมันทำให้ผมเหมือนได้อีกจ็อบนึงมาแทนที่อะไรเงี้ย
6ย่อ 7ย่อ
ผมกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านทำกายภาพด้วยประสบการณ์ตรงคนเป็นสโตรกคนติดเตียงอ่ะทำกายภาพฟื้นฟูได้ทุกคน
7ย่ออีก
อย่าไปมองว่าเขาติดเตียงคือเขาติดเตียงตลอดไปแล้วคุณจะไม่ดูแลเขาแล้วเขาก็อยู่อย่างนั้นจนตายอ่ะ ก็ให้เปลี่ยนความคิดว่าถ้าคุณรู้วิธีการคุณมีเวลาพอเขาก็จะกลับมาฟื้นฟูได้ ตอนแม่นอนติดเตียงครั้งแรกผมก็ไม่รู้ก็ทำแบบนี้แล้วแกจะกลับมาได้พอติดเตียงครั้งที่2ก็ทำแบบเดิมก็กลับมาได้พอติดเตียงครั้งที่3ติดเตียงก็กลับมาได้คือผมทำจนเจอสูตรสำเร็จบางอย่างที่แบบว่าถ้าคุณรู้แบบผมแล้วคุณจะทำได้ ความสุขของตอนนี้ครับ เห็นแกอยู่ในสภาพเนี้ย ยังไม่ต้อง ช่วยเหลือเยอะให้อยู่รอดได้แล้วผมมีเวลาไปทำอย่างอื่น
เท่านี้ก็ถือเป็นความสุขแล้ว
ก็คงเป็นความสุขของตอนนี้